รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว กลับเข้าสู่การแข่งขันร้องเพลงของคนธรรมดาที่จะมาขอท้าดวงดาว นักร้องจากทางบ้านจะเป็นใครไปชมกันเลยครับ
มาถึงนักร้องคนต่อไปครับเป็นนักศึกษานะครับที่สูญเสียครอบครัวสมาชิกในครอบครัวไป8คนในปีเดียว เธอผ่านจุดนั้นมาได้อย่างไรชีวิตเธอเป็นอย่างไรมาพบกับน้องเมย์ครับ แนะนำตัวก่อนเลยคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ สุภัสสุดาด้วงทองอยู่ค่ะ อายุ 22 ปี ตอนนี้อยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
เอาล่ะไหนเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่บอกว่าเราต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปถึง8คนภายในปีหนึ่งเริ่มเรื่องยังไงครับเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ คือตอนนั้นหนูอายุได้ 15 ปีค่ะ อยู่แค่ม.3 แล้วก็ครอบครัวหนูเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ มีผู้สูงอายุทั้งหมด2คน ก็คือแม่แก่กับแม่ใหญ่ คนแรกที่เสียก็คือย่าทวดค่ะ เข้าโรงพยาบาลตอนตี 2แล้วก็เสียชีวิตภายในวันนั้นค่ะ ตอนนั้นอายุ
คุณย่าทวด
86 ค่ะ
โอ้ก็โอเคถือว่าอายุยืนแล้วล่ะครับ
แล้วพอหลังจากย่าทวดเสียได้ไม่เกิน 12 ชั่วโมงค่ะ คนต่อไปก็คือยายทวด
แล้วคุณยายทวดอายุเท่าไหร่คะ
คุณยายทวดอายุ 92 ค่ะ
โอ้อายุยืนทั้งคู่แหละ
ตอนนั้นหนูด้วยความที่เป็นเด็ก ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เขาสั่งให้โทรหาผู้ใหญ่ทางฝ่ายนู้น ร้องขอให้ผู้ใหญ่พาย่าไปหาหมอ แต่เขาบอกว่าคงไม่ทันแล้ว อย่าทรมานเขาอีกเลย ปล่อยเขาไป แล้ว
แล้วต่อมาคนที่3ในครอบครัว
คนที่3คือ น้องชายแท้ๆของหนูเองเลยค่ะ เขาเป็นเด็กที่เก่งมาก แล้วก็ชอบตกปลา แถวบ้านหนูเป็นคลอง เป็นบึง น้องหายไปตั้งแต่เที่ยง พอแม่กลับมา แม่หาน้องไม่เจอ โทรบอกหนูให้หนูรีบกลับมาหาน้อง หนูก็ยังหาน้องไม่เจอจน6 โมงเย็นค่ะ หนูกำลังจะเดินเข้าห้องน้ำ หนูเห็นเท้าน้องหนู ลอยขึ้นมาจากน้ำ แล้วก็ วินาทีนั้นหนูทำอะไรไม่ถูก หนูก็เลยวิ่งไปหาน้อง พอหลังจากช่วยน้องมาเสร็จ แม่ก็กลับมาพอดี แม่เห็น ว่าน้องอยู่ในสภาพนั้น แม่เขาก็ นึกว่าหนูแกล้งน้อง นึกว่าหนู ทำให้น้องเป็นแบบนั้น จากนั้นมา น้องเสียแม่ก็ไม่พูดคุยอะไรอีกเลยค่ะ หลังจากน้องก็จะเป็นคุณอาค่ะ ไปประสบอุบัติเหตุที่ต่างจังหวัดค่ะรถจมน้ำเสียชีวิตคาที่ค่ะ
แล้วพอจากน้องชายมาคุณอานี่ห่างกันเท่าไหร่
คุณอาที่ไปขับรถตกน้ำนี่นานไหม
ไม่ถึงเดือนค่ะ
ไม่ถึงเดือนก็ไปอีกคนหนึ่งอีกแล้ว
ใช่ค่ะแล้วหลังจากคุณน้าที่
ที่รถตกน้ำ
ขับรถตกคลองไปไม่ถึงเดือนคุณอาก็มาเสียเหมือนกันค่ะ
โดนอะไรเป็นอะไรคะ
เดินข้ามถนนแล้วก็รถชนค่ะ
ระยะจากคุณอาคุณน้านี่นานไหม
ไม่ถึงเดือนค่ะ
ก็ไม่ถึงเดือนอีก
ใช่ค่ะ
นี่ไปกี่ท่านแล้วคะเนี่ยห้า
5 แล้วค่ะ
5 แล้วคนที่ 6
แล้วจะไปท่านที่6อะคะ
คนที่6เป็นป้าค่ะ เขาป่วยเข้าโรงพยาบาลไม่ถึงสัปดาห์เดียวก็ เสียชีวิตค่ะหมอลงความเห็นว่าติดเชื้อในกระแสเลือดพอหาสาเหตุการตายไม่ได้ค่ะ
แล้วป้ากับอานี่ห่างกันนานเท่าไหร่คะ
ไม่ถึงเดือนค่ะ
ก็ไม่ถึงแต่ละท่านนี่รู้สึกไม่ถึงเดือนงั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะประมาณสัก20 ถึง 24 วันได้
มีใครมาทักเทิกไหมเคยมีหมอดูอะไรมาทักไหมว่าเป็นไง
ก็มีค่ะมีหมอดูที่เป็นร่างทรงอะค่ะเขามาทักว่าบ้านตรงที่หนูอยู่อะ มันเป็นที่ดินที่ปลูกแล้วก็ทำอะไรไม่ขึ้น ถ้าขืนอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีแต่เรื่องที่ไม่ดีจะมีแต่การสูญเสีย หลังจากนั้นมาประมาณ1 เดือนกว่าๆได้ค่ะ ลุงคือคนที่เป็นพ่อเลี้ยงอะค่ะเขาก็เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันพอหลังจาก พ่อเลี้ยงเสียชีวิตมันทิ้งระยะเวลาค่ะมาถึงประมาณ5 เดือน หนูก็คิดว่า คำพูดของหมอดูมันก็คงเป็นแค่การคาดเดาไว้เฉยๆเพราะว่า เรื่องมันก็ผ่านมาตั้ง5 เดือนแล้วก็ไม่มีใครเสียชีวิตอะไรเลย จนกำลังเข้าเดือนที่6อะค่ะ คนสุดท้ายก็คือแม่ของหนู ที่ท่าน นอนอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่ น้องเสีย
ตั้งแต่น้องเสีย
ใช่ค่ะ
แล้วบ้านตอนนี้ยังอยู่ไหม
ตอนนี้ย้ายแล้วค่ะ
ย้ายแล้วใช่ไหมแล้วหลังจากย้ายมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วหลังจากคุณแม่เสีย
หลังจากย้ายมาก็8 ปีแล้วค่ะ
8 ปีมีใครเสียไหม
ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ก็เหลือแต่หนูคุณยายแล้วก็ลุงที่เป็นพี่ชายแท้ๆของแม่ค่ะ
เอาละวันนี้พี่จะให้หนูไว้ก่อน 5,000 อยากแข่งกับใครลูก
หนูแข่งกับใครก็ได้ค่ะแต่ไม่อยากเจอกับพี่ดาวขำมินคนเดียว
แข่ง ทำไมอะลูก
หนูกลัวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
มาวงล้อแจ้งเกิดครับ ถ้าพร้อมแล้วหมุนได้เลย
โห
ดูหน้าเขา
เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินปลากระป๋อง
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ถ้าเปลี่ยนเงินจะเหลือ 3,000 ไม่เปลี่ยนนะคะวันนี้หนูจะร้องเพลงอะไรครับเมย์
ไม่เปลี่ยนค่ะ เพลงรักบ้านทุ่งค่ะ
ว้าว
ในเมื่อเขาไอ้งับอะไรนะ
เพลงรักบ้านทุ่ง
รักบ้านทุ่ง ผมก็จะมุ่งไปถึงให้ความรักเขาเช่นกันว่า ความรักของผมเนี่ยอยู่เหนือกาลเวลา
โอ้โหรักแท้เหนือกาลเวลานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมาฟังกันก่อนเลยนะครับกับน้องเมย์เพลงรักบ้านทุ่งครับ
เมื่อคุณเมย์สาวเสียงใสต้องมาเจอกับคุณดาวผู้ไม่เคยยอมใครจะเป็นอย่างไรนั้นอดใจรอสักครู่เดียว